สวัสดีค่ะ พี่น้องอีหวึงแม่บ้านต่างแดนนะจ๊ะ มื้อนี้ อีหวึงเปลี่ยนไปบ่แม่นจ้ะอันนี้หมาอีหวึง อีหวึงจะพามาเบิ่งบักพริกพี่น้องบักพริกอีหวึงได้เก็บหรือได้มาเบิ่ง บักพริกนี่มาเบิ่งหน่วยใหญ่บ่จ้ะวะปีนี้หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องเบิ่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 งนี่อันนี้บ่แม่นใหญ่สุดเด้ มีใหญ่กว่านี้อีกพี่น้องใหญ่ย้อนหยังวะติ เดี๋ยวอีหวึงจะบอกว่ามันใหญ่ย้อนหยังปีนี้บักพริก งามหลายผู้หูผู้ดีหน่วยใหญ่หน่วยงาม บ่มีแมงบ่มีโรคแล้วพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง นี่กำลังแดงเมื่อวานอีหวึงเก็บไป2 กิโลพี่น้องไปให้ไอ้ ป้าเพิ่นออเดอร์นะจ้าร้านอาหารไทยนี่ แต่หน่วยใหญ่พี่น้องเบิ่ง ปลอดสารพิษ100%นะจ้าสวนอีหวึงนี่บักพริกเบิ่งเบิ่งพี่น้องกำลังสีแดง ดกดีมาก เห็นปะ ดกดีเด้อพี่น้องนี่ มาเบิ่งต้นนี้ต้นนี้หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง นี่นี่หน่วยใหญ่ ใหญ่อีหลี เบิ่งนะ อุ้ยข่อยสะออนบักพริกเจ้าของ คนเหงาปลูกพริกงามเถอะพี่น้อง เบิ่งพุ่นน่ะดกบ่เจ้าว่า ดกมาสะออนซอยข่อยทำไม แน่มาดูต้นนี้จ้า แดงจ้ะแดงไปเลยลูกยาวไปลูกใหญ่ส่ำใดข่อยสิวัดให้เบิ่ง เบิ่งนิ้วมืออีเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เบิ่งแน่พุ่นน่ะ ใหญ่ส่ำนิ้วอันยาวส่ำนิ้วข่อยเอาโลดทั้งอวบทั้งยาวเลยค่ะ34 24 35พูนนะพี่น้องพูนน่ะ มันบักใหญ่ได้อเดี๋ยวนี้บ่แม่นเว้าโพด นี่จ้ะ นี่ อัน สามหน่วยนี่นะจ้ะอีหวึงสิเก็บไว้ถ่ายเฮ็ดพันธุ์ เพราะว่า บ่อยากซื้อนะ คือเขาปรับตัวตามสภาพอากาศได้แล้ว อันนี้ซื้อเมล็ดพันธุ์ของไทยนะจ๊ะเนาะ นี่ดกพี่น้องดก อีหวึงก็สิใส่ปุ๋ยคอกนะจ๊ะพวกขี้ม้าขี้งัวนี่ล่ะ เดือนหนึ่งใส่สองเทื่อแล้วก็สิมีน้ำหมักจุลินทรีย์ที่อีหวึงหมักเองนะจ๊ะเนาะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะจ๊ะอีหวึงก็จะลด ผสมน้ำลดทุก อาทิตย์นะคะอาทิตย์ละครั้งสินะจ๊ะเนาะ แต่บักเขือนี่บ่ดกพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องสวนพริกของอีหวึงวันนี้อีหวึงก็จะมาเก็บพริกเนาะพี่น้องเนาะ นี่มาดู กำลังจะแดงแล้วจ้ะออเดอร์ก็เข้ารัวๆ แต่ว่าเก็บไม่ทันนะจ๊ะมันก็ทยอยแดง ทางนี้ก็รกเหลือเกินจ้ะแปลงนี้ไม่ได้ ปลูกอะไรเนาะ มันก็มีแตงโมลูกหนึ่ง แตงโมโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดนี่ก็คือว่าเม็ดหลายขนาด ลองเอามาปลูกเบิงกินไปแล้วหน่วยหนึ่งนะจ๊ะโอ้ยเม็ดหลายคักหลายแน่ถมน้ำกับท่านพี่น้องเอ้ย นี่ แปลงนี้คิดว่า ปีหน้าอีหวึงจะเพาะพริกเอ้ยจะปลูกพริกคือกันจ้ะแล้วก็จะเอาพริกมาลง ส่วนแปลงทางพุ่นก็ปล่อยตามยถากรรมเนาะจ้ะเนาะก็จะมีหอมใหญ่แล้วก็ พวกไอ้แตงกวานะจ้ะ ตอนนี้ก็รกแล้วหญ้าขึ้นงามหมดแล้ว นี่อันนี้ก็สิมีพริกแล้วก็กะเพรา กะเพราก็บ่งามปานใดเพราะว่าเราบ่ค่อยมีเวลาได้ดูแลนะจ๊ะกะเพราสีม่วงนี่ ก็ตัดไปให้ ฝากพี่ๆน้องๆก็บ่ได้ขายดอกเพราะว่ามันบ่งาม เราบ่ได้ดูแลปานใดแต่ว่าที่ดูแลดีก็คือพริกนี่แหละพี่น้องนี่แหละอยากให้เห็นเบิ่ง อยากให้เบิ่งให้เห็นมันดกมันดก นี่งามกว่าทุกปีนะจ๊ะเนาะนี่ หน่วยใหญ่อีหลีเด้บ่ได้เว้าเลย มันหน่วยใหญ่อีหลีพี่น้อง เบิ่งล่ะข้อยสิเอาให้เบิ่ง มื้อนี้ก็สิเก็บเบิ่งพี่น้องพุ่น ใหญ่กว่านิ้วมืออีหวึงพุ่นน่ะโอ้ เบิ่งแหน่พี่น้องเผ็ดพร้อมเด้อ พริกอีหวึงนี่ผู้ใดก็ว่าเผ็ด นี่ จ้ะนี่ล่ะพามาเก็บพริกพี่น้องเดี๋ยวไปเก็บพริกกันเด้อ นี่นะคะพี่น้อง มื้อนี้อีเวิงก็ได้เข้าสวนมาแล้วจ้ะ ก็ได้ข้าวโพดนะจ้ะ ข้าวโพดเอามาต้มกินนะคะจ้ะ ไปต้มข้าวโพดแล้วก็บักพริกด้วยจ้ะ มื้อนี้เก็บบักพริกได้โลนึงพี่น้องนี่ แต่หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่อีหลีเด้ บ่แม่นเว้าโพด ดูพี่น้อง มันหน่วยใหญ่จริงๆ นะ เนี่ย เห็นไหม ลูกใหญ่มากอะ